ชวนทำเมนูเต้าหู้ทอดกรอบผัดพริกเผาหมูสับค่ะ โดยเมนูนี้นะคะ เราจะใช้เต้าหู้เหลืองค่ะมาทอดให้กรอบเลย ข้างนอกเนี่ยก็จะมีความกรอบกรอบส่วนข้างในก็จะนุ่มๆค่ะ
ข้าง
ใครที่ยังไม่เคยลองทานนะคะ วันนี้ต้องจัดแล้วค่ะ เนื้อนุ่มละลายในปากของแท้ โดยวันนี้นะคะ เราจะใช้เต้าหู้เหลืองค่ะของแบรนด์คุณเฮง ในหนึ่งถุงนะคะเขาก็จะให้น้ำจิ้มซอสมะขามมาให้ด้วยค่ะ สะดวกมาก มาพร้อมกับเต้าหู้เหลืองก้อนบิ๊กเบิ้มนะคะสามก้อนใหญ่ๆเลย เทศกาลเจนะคะ ซื้อถุงนี้ไปครบจบในที่เดียวเลยค่ะ ก่อนจะนำไปทอดนะคะ เราจะตั้งให้มันคลายความเย็นก่อนค่ะ แล้วก็ซับให้แห้งเลย เนื้อเต้าหู้ด้านในขาวจั๊วะมาก เนียนกริบสุดๆค่ะ เวลาจะเอาไปทอดนะคะ เราก็จะใช้ไฟกลางค่อนข้างแรงระดับความกรอบนะคะ
ค่ะ
ก็ขึ้นอยู่กับแต่ละคนเลยค่ะว่าชอบแบบไหน ส่วนตัวเราจะทอดประมาณ สิบ นาทีนะคะทำให้เนื้อเต้าหู้ด้านในเนี่ยยังมีความชุ่มฉ่ำอยู่ค่ะ มีกลิ่นหอมของถั่วเหลืองอ่อนๆ ทานคู่กับน้ำจิ้มมะขามมีรสเผ็ดหน่อยๆ อร่อยมาก ส่วนใครจะทำเป็นกับข้าวก็ได้นะคะ วันนี้เราจะทำเต้าหู้เหลืองทอดกรอบผัดพริกเผาหมูสับปรุงรสชาติตามใจชอบเพิ่มกลิ่นหอมด้วยใบโหระพาอร่อยมากรสชาติหวานเผ็ดเค็มเข้ากันได้ดีเลยค่ะในส่วนของเต้าหู้เหลืองคุณเฮงนะคะ
ค่ะ รส ค่ะ
สามารถหาซื้อได้ที่โลตัสแล้วก็แมคโครทั่วประเทศเลยค่ะราคา
ลา
เก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น